ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับ BoyTHCreeXar นะครับ กับ
โบ
โบอะไร
ทีเอสกิฟเซอร์
วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับ กับเพื่อนของผมครับแบงค์กับแบงค์นะครับ แข่งกัน ก็ถ่ายอยู่นี่ไง โอเคพร้อมนะ เราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
เริ่มเกม
นี่คือศึกนะครับ ระหว่างน้องผมกับผมแล้วก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
แบงค์กับอีกแบงค์หนึ่งนะครับ ได้เล่นคนที่สองครับ ก็วันนี้แบงค์ที่เป็นไซเฟอร์เนี่ยงั้นผมขอเรียกแบงค์หนึ่งแล้วกัน ส่วนแบงค์คนนี้แบงค์สองแล้วกันนะ
Double 10
โอเคแบงค์หนึ่งเนี่ยเขาอยากให้ผมถ่ายคลิปด้วยก็เลยต้องถ่ายนะครับ ก็
10
ทำศึกแข่งขันกัน ต่างคนก็ต่างมีจี้ในอำเภอใช่ไหมโบ
อืม
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
ส่วนโบมันไม่มีหรอก แค่มี skill ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ
Double 10
เพราะว่าผมถ่ายแล้วมันจะ lag มันจะทอยเกินเนี่ย โอเค
ตาฉันแล้ว
ก็จะไม่พูดมากครับ
5
5เจ้า4เมื่อกี้แหลกหักอยู่นะ ที่ผมทอยเมื่อกี้รู้สึกว่าแหลกอยู่ เกือบไม่แม่นละ เกือบไม่ตรงละ
Double 4
เดี๋ยวขอปิดเสียงเลยดีกว่า เอ้ย เสียงเบาๆ เพราะว่าพอผมไปดูคลิปเนี่ยมันเสียงมันดังกว่าเสียงผมอีก โอเค เราต้องมาชุมนุมกับโบนะครับ
Double 12ได้พรจากพระเจ้า
12 12 ก็ดูแล้วเหมือนกับผมนะ จี้หมี จี้หมีนี่ตัวสำคัญเลย เพราะว่ามันจ่ายแพงมาก ส่วนแบงค์หนึ่งงั้นผมเรียกว่าน้องแบงค์ดีกว่า ติดปากผมอะคนเนี้ย ผมจะเรียกว่าน้องแบงค์แล้วกันนะครับ ส่วนคนนี้เรียกว่าแบงค์ธรรมดา
Double 12
อันนี้น้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์เบิ้ลสายเบิ้ลเลยตัวนี้ ของผมจีโร่ครับ สายบินนะครับ สายบินชอบบิน เอาตรงนี้ นั่นแหละ ถอยสองให้ได้ ไปไกลละ
7
วันนี้เราจะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แผนการนี้ผมจะคิดทุกอย่าง
12
อ้าว น้องแบงค์มาแล้ว เบิ้ลซะด้วย
เอาวันนี้ให้ได้
เดี๋ยวดูก่อนดี จะสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหม อ้าว จะปิดนี่เองเลยน้องแบงค์ ปิดเกาะ
9
น้องแบงค์เขาชอบเกาะครับ ส่วนแบงค์ผมไม่รู้นะ แต่รู้ว่าน้องแบงค์อะชอบเกาะ
ตาฉันแล้ว
8 8 8 10 ช่างมัน
10
ปิดเกาะก่อน เดี๋ยวมันยึดได้ อะไรนะ
หมาไม่มีอะไร
8
ปิดเกาะเร็ว ปิดเกาะเร็ว อะไรเนี่ยทอยกับ
8
สร้างนั่นแหละ ชนะ2เท่าก็ได้ ดูครับน้องแบงค์เขาจะได้หรือเปล่า
10
อุ้ยโดนเกาะละ
ตาฉันแล้ว
ผมว่าผมจะต้องปิดเกาะซะแล้วมั้ง
6
ดันไม่เบิ้ลอีก สวยแล้ว โดนเกาะแน่เลยแหลกอีกโอ้โหสวยหนักสวยซ้อน ต้องระวังครับแบงค์ครับต้องระวังแบงค์ให้มากที่สุด
5
เบิ้ล2เลยมาเดี๋ยวช่วย
Double
ได้เบิ้ล 4นะครับ
4 สร้างแลนด์มาร์ค 6
เกือบได้แล้วอ่ะ เสียวเกาะนี่แหละปัญหาเด็ดๆเลย อ้าวน้องแบงค์ปิดเกาะนะครับ
พื้นที่ถูกตาฉันแล้ว
งั้นผมก็ต้องไปเอาเกาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้ว กลัวไม่โดนนะสินี่แหละปัญหา โอ้ยไม่ออกเลยอ่ะเอ้ยแต่เบิ้ลนะ
Double 10 เสี่ยงดวง
ก็ดี
เลือกพื้นที่
เอาแรกเกาะดีกว่า ตรงนี้เลย ใช้การนางฟ้าเปล่าดูสิ
ตาฉันแล้ว
3เท่านะครับคูณ3ครับ แล้วก็8เอาถอยเกินมาครับ
5
ตก
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
แล้วก็บินโอ้โหไม่ได้บินครับ วันนี้ไม่รู้จะเล่นนานหรือเปล่านะครับ โบรู้สึกไงบ้าง
10
ไม่รู้
โอ้ไอ้นี่มันมีความรู้สึกป่ะเฮ้ยสวยแล้วปิดเกาะเลย
6
โอ้ สวยแล้วครับ เครื่องโบมันเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ
8
โอ้ยมันจะแพ้มันเหรอเนี่ย เสียวแพ้
ตาฉันแล้ว
ถ้าแพ้ก็อย่าว่าผมนะครับ บินด่วนสิโอ้ยไม่บินด่วนด้วยตายครับ ถ้าว่าแบงค์เขาตกเกาะก็เอ้ยถ้าตกเมืองก็แพ้นะครับ
11
อุ้ยรอดตายครับรอดตายเย้
7เสี่ยงดวง
บินกับบินนะครับดูใครจะชนะ บินปะทะบินนะครับ เรามี2คน
11
ก็ทีมผมชนะแล้วล่ะครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยเลยครับเดี๋ยวปิดฉากให้ดูนะครับฉากสวยงาม3เท่านะครับคูณ3นะครับ เสร็จง่ายๆสบายๆนะครับ โอ้รู้สึกไงบ้างโบ
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้
เสียวมากเลยแหลกนะเนี่ยนี่รู้สึกแหลกมากครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยครับ ลายเมนโทลี่นะครับสกอร์ผมก็ขึ้นเลยครับ โอ้มันมากครับวันนี้โอเคก็จบคลิปเลยดีกว่านะครับก็วันนี้รวดเร็วทันใจหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่รู้ว่าโบจะต้องรีบไปอาบน้ำครับใช่ไหมโบ
อืม
โอเคก็จบคลิปเลยดีกว่าเอากลับด้านก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็วันนี้มาเล่นกันกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอดูกันด้วยนะครับโอเคจบคลิป